สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยห้องเรียนคุณครู Malida Waenlor นะคะ ในวันนี้ครูป๋อมแปมจะมาสอนเรื่องวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ ครูป๋อมแปมจะนำเสนออยู่ 2 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านภาษา 2. ด้านการแต่งกายค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นรูปภาพ จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูด้านที่ 1 กันเลยนะคะ 1. ด้านภาษา ภาคเหนือ พูดภาษาถิ่นคำเมือง เช่น อู้ แปลว่าพูด ปี้ แปลว่าพี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พูดภาษาอีสาน เช่น เว้า แปลว่าพูด อีหลี แปลว่าจริง ภาคกลางนะคะ พูดภาษาทางการ เช่น พูด แปลว่าพูด ดู แปลว่าดู ส่วนภาคใต้นะคะ พูดภาษาใต้ ชาวมุสลิมพูดภาษามาลายู เช่น แหลง แปลว่าพูด นุ้ย แปลว่าน้องนะคะ เรามาดูด้านที่ 2 กันต่อกันเลยนะคะ 2. ด้านการแต่งกาย ภาคเหนือนะคะ ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นกรอมเท้า ผู้ชายสวมเสื้อคอกลมหม้อห้อมนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นลายขีด ส่วนผู้ชายนุ่งโสร่งหรือกางเกงขายาวเหนือเข่านะคะ ภาคกลางนะคะ ผู้หญิงสวมเสื้อแขนยาวคอตั้ง ห่มสบายแพร และนุ่งซิ่นยาว ผู้ชายเสื้อคอกลม กางเกงครึ่งแข้งนะคะ ภาคสุดท้ายแล้วนะคะ ภาคใต้ ผู้หญิงนะคะ นุ่งผ้าปาเต๊ะ สวมเสื้อลายดอก หรือผ้าลูกไม้นะคะ ส่วนผู้ชายนุ่งผ้าโสร่งและเสื้อกุยเฮงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน มีความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้ามีแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันเลยนะคะ จากสถานการณ์ดังต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นภาษาพูดและการแต่งกายของคนภาคใด สถานการณ์ที่ 1 บุคคลที่ 1 พูดว่า ปี้ใส่เสื้องามหลายเน้อ แปลว่า พี่ใส่เสื้อสวยจังเลยนะคะ บุคคลที่ 2 พูดว่า อีหลีตี้ แปลว่า จริงเหรอคะ นักเรียนตอบได้เลยนะคะ เฉลยนะคะ สถานการณ์ที่ 1 บุคคลที่ 1 ภาษาพูดและการแต่งกายเป็นของคนภาคเหนือ บุคคลที่ 2 ภาษาพูดและการแต่งกายเป็นของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะเด็กๆ